น่ะไม่โอ้ยรถเหยียบก็หัวก็แบนเนี่ย
งูเขียวพระอินทร์
มาถ่ายรูปไว้
อืมเนี่ย
เออไปออกไป
เออแล้วทำไมไม่เลื้อยช้ากะ
เออ
รู้ไหม
โอ้ยก็เหยียบหัวก่อนนี้เลือดออกแล้ว
เออแล้วไม่มีเหยียบตรงไหนก็ต้องมีมาหักมาแล้วเนอะ
อ้าวน้าแปดมาละมั้ง
เออ
เออ
ยายแปดจะมา
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
งูเขียว
ถ่ายไปดู <laughs> ถ่ายงูถ่ายงู
ไปส่งไปหนูที่
ไปไหน <laughs> รายงานข่าวนะฮะ งูป่วย หัวยึกแยกยึกแยก อ้าวทำไมอยู่กับแดดมองไม่เห็น
หลงมันแม่มันตาเขียวเนี่ย แต่เขียวก็ไปดูโอ้ไปดูหนุ่ม เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ย
นี่ด้วยนะเนี่ย
โอเค แค่นี้แหละ
แปดมา
อะไรนะไม่รู้โอ้ย
<laughs> ได้